สวัสดีครับ มาต่อกันคลิปที่ 3 นะครับผมสำหรับสาวนางนี้นะครับ รับประกันความใหญ่อลังการครับผม ตัวนี้ใหญ่มากๆนะครับ สูง 143 ดูใบหน้าใบตานะครับผมอย่างใหญ่อะครับผมลำเนื้อลำตัวหนาลึกใช้ได้เลยครับควายตัวนี้ไม่มีตำหนิตรงไหนเลยนะครับผมสำหรับท่านใดกำลังมองหาเป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์นะครับ ตัวนี้นะครับไม่ผิดหวังแน่นอน ที่สอบถามกันมาว่ายังอยู่หรือเปล่ายังอยู่หรือเปล่ายังอยู่นะครับ ตัวนี้ยังอยู่นะครับผมราคาผิดกันนิดหน่อยเท่านั้นเองครับนิดหน่อยจริง ๆ ครับผม นะฮะใหญ่เกือบท่วมหัวลุงเลย <laughs> ใหญ่หนาลึกเป็นควายเต้านมดีกระดูกแข้งขาใหญ่เป็นควายกระดูกใหญ่อะครับผมตัวนี้ไม่ผิดหวังครับผมนะราคาลุงร้องไว้75,000นะครับผมราคานะอย่าตกใจนะ ราคาต้องพูดคุยต่อรองกันครับผมของทุกอย่างร้องโด่งก็ลงได้ราคาต้องคุยกันนะครับ พูดคุยกันแล้วนะครับผมหรือจะซื้อเหมา3ตัวที่ผมถ่ายในคลิปนี่คือบอกรับประกันไม่ผิดหวังสักตัวหนึ่งครับผมใหญ่ทุกตัวครับผม นะฝากติดตามด้วยนะครับผมใครสนใจทักทายหาลุงหมานได้เลยครับผมขอบคุณครับ